อยากเป็นอะไรแล้วแต่ใจ ของเรา
คุณผู้ชมกำลังติดตามรับชมรายการผู้ออกแบบชีวิตอยู่นะคะ เรื่องราวการสร้างบารมีของแขกรับเชิญในวันนี้ค่ะ ต้องบอกคุณผู้ชมทั่วโลกเลยนะคะ ว่าท่านนั้นได้ทุ่มเอาชีวิตเป็นเดิมพันกับงานสำคัญที่แท้จริงของคนจริงกันเลยล่ะค่ะ
ครับเรากำลังพูดคุยอยู่กับคุณพีระพงษ์พันธ์ทองครับ
ค่ะ คุยกันต่อเลยนะคะเมื่อเบรกที่แล้วโอ้โหเรียกได้ว่าสั่งสมบุญแล้วก็
ครับผม
มารู้จักวัดพระธรรมกายและทำโครงการอย่างตลอดต่อเนื่องเข้าวัดสั่งสมบุญไม่เคยขาด อยากทราบตำแหน่งนี้สักนิดหนึ่งเพราะว่าคุณผู้ชมเนี่ยสอบถามเข้ามานะคะว่าพิธีกรท่านนี้คือใคร
ครับผม
อืม
นี่วันนี้ได้รู้จักแล้วนะคะ <laughs> อ่ะตำแหน่งนี้ได้มาอย่างไรคะ
ก็ตำแหน่งโฆษกองค์กรอาสาสมัครเพื่อสันติภาพโลกหรือ VPeace นะครับ
ค่ะ
ก็พระอาจารย์และก็พี่ๆผู้ประสานงานท่านก็เมตตาให้บุญนี้มาในช่วงของโครงการธรรมยาตราปี 2562 ที่ผ่านมาครับเพราะว่าจะทำหน้าที่ในการสื่อสารไปยังผู้มีบุญทั่วโลกได้รู้ถึงโครงการธรรมยาตราแล้วก็รู้ว่าทีมงานที่มีส่วนในการจัดงานธรรมยาตรามีใครบ้างซึ่งองค์กรอาสาสมัครเพื่อสันติภาพโลกหรือ VPeace ก็เป็นอีกองค์กรหนึ่งที่มีส่วนในการสนับสนุนโครงการธรรมยาตราที่เกิดขึ้นครับซึ่งในต้องบอกว่าทุกๆเส้นทางของพระธรรมยาตราก็จะมีน้องเจ้าหน้าที่อาสาสมัคร VPeace ไปทำหน้าที่ต้อนรับบริการในการเตรียมงานไม่ว่าจะเป็นงานบุญในการจุดประทีปตักบาตรในแต่ละพื้นที่ ของอนุสรณ์สถานทั้ง7แห่งของพระเดชพระคุณหลวงปู่ครับแล้วก็ในเส้นทางต้อนรับพระธรรมยาตราด้วยครับผม
ครับ อืม ไหนลองจำลองแต่ละแห่งแต่ละแห่งว่า
ค่ะ
ต้องมีภารกิจอะไรบ้างแล้วก็ในฐานะผู้มีบุญที่จะไปร่วมงานเนี่ยต้องเตรียมตัวอย่างไร่นะฮะแล้วก็
นี ถือเป็นการเตรียมตัวเลยใช่ไหมคะใกล้แล้ว
นะครับแล้วการทำหน้าที่ของเราเนี่ยต้องประสานอะไรอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ
สำหรับอาสาสมัครเองนะฮะก็ต้องบอกว่าเมื่อมีโครงการธรรมยาตราที่หลวงพ่อท่านดำริมา เราก็ต้องเตรียมความพร้อมในเรื่องของการต้อนรับบริการสาธุชนที่จะมาพร้อมใจกันโปรยดอกเบญจทรัพย์ทรัพย์บานชื่น
อืม
ถวายการต้อนรับพระธรรมยาตรา
ครับ
ก็ต้องเรียนอย่างนี้นะฮะตลอดเส้นทาง ทีมอาสาสมัครปูเสือวีแมททั้งหลายก็จะทำ
ค่ะ อืม
อืม
หน้าที่ปูเสือนะ วีโปรย วีกิฟวางลงดอกไม้ทรัพย์บานชื่นเบญจทรัพย์ไว้ตามเสื่อส่วน วีโปรยก็คือสาธุชนน้องๆวีสตาร์ผู้มีบุญวีชุมชนที่จะมาทำหน้าที่ถวายการต้อนรับมาโปรยดอกไม้รับพระธรรมยาตราก็จะลงในพื้นที่อาสาสมัครก็ทำหน้าที่ต้อนรับบริการเชิญชวนสาธุชนนั่งประจำจุด นั่งประจำพื้นที่เพื่อเตรียมความพร้อมในการโปรยดอกเบญจทรัพย์และทรัพย์บานชื่น เมื่อเตรียมความพร้อมโปรยแล้วก่อนจะโปรยก็มีพระอาจารย์มานำอธิษฐานจิต หลังจากนั้นพระธรรมยาตราท่านก็เดินย่างก้าวย่างแก้วผ่านหน้าเราไปก็ทำหน้าที่
ครับ
ส่งเสียงอนุโมทนาสาธุการเปล่งเสียงสาธุการแล้วก็เชียร์สาธุชน
อืม
ให้เปล่งเสียงสาธุการจนพระธรรมยาตรารูปสุดท้ายเดินผ่านหน้า เมื่อรูปสุดท้ายเดินผ่านก็ทำหน้าที่เก็บดอกเบญจทรัพย์เก็บเสื่อก็จะมีอาสาสมัคร
อืม
VMAT เก็บเสื่อ เพื่อเตรียม ในการเดินครั้งต่อๆไป
อืม
ในส่วนของงานบุญพอตกกลางคืนที่จะเป็นพิธีจุดประทีปบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร
ครับ
อาสาสมัครวีพีทก่อนจะถึงวันจุด ก็จะพร้อมใจการเตรียมประทีปโคมไฟเตรียมพื้นที่ให้สำหรับพระธรรมยาตราท่านได้ประกอบกิจกรรมแล้วก็เตรียมพื้นที่สำหรับสาธุชนลูกหลานหลวงปู่ที่จะมาพร้อมใจกันประกอบพิธีเอาบุญใหญ่จุดประทีปบูชาธรรมไม่ว่าจะเป็นการเตรียมโคมเตรียมประทีปเตรียมชนวน
อืม
เตรียมพื้นที่ mark จุดภาพเป็นแถวเป็นแนวของประทีปโคมไฟ
ครับ
เกิดขึ้นจากฝีมือของอาสาสมัคร
อืม
ต้องบอกงี้ฮะทุกตารางนิ้วของอนุสรณ์สถานทุกแห่งอาสาสมัครต้องเดินทุกตารางนิ้วเพราะว่าต้องมีการดึงตลับเมตร mark
อืม ค่ะ
อืม
จุดปักธงโคมเหลืองโคมแดง แล้วก็วางโคมเติมน้ำแล้วก็ปักเทียน และเวลาประกอบพิธีกรรมก็ที่เรียนไว้ตอนต้นฮะว่าต้องรักษาบรรยากาศด้วย
อื
สิ่งนี้อาสา
อืม
ม
สมัครตั้งแต่ก่อนงานจนถึงวันงานก็คือรับบุญตลอดต่อเนื่องไม่ได้ขาด
ครับ
พอเราช่วงบรรยากาศ ประกอบพิธีกรรมเนี่ยโหต้องบอกว่าความสงบศักดิ์สิทธิ์บังเกิดขึ้น
อืม
ภาพโคมประทีปที่ถูกจุดส่งต่อเป็นหลายร้อยหลายพันดวงสว่างไสวทั่วลานพื้นที่ในแต่ละอนุสรณ์สถาน ยังภาพแห่งความศรัทธาของพระพุทธศาสนา ยังภาพความปลื้มใจของลูกหลานหลวงปู่ที่มาพร้อมใจกัน เอาบุญบูชาธรรมหลวงปู่ทำที่ท่านได้ที่พวกเรา ลูกหลานหลวงปู่ทำอาสาสมัครก็ได้ความปลื้มใจได้ภาพประทับใจ
อืม ครับ
ภาพที่งดงามออกไปสู่สายตาชาวโลกโอ้โหต้องบอกว่าเป็นภาพที่งดงามสมเกียรติภูมิสมความตั้งใจที่ตั้งอกตั้งใจตั้งจิตตั้งใจมาสั่งสมบุญใหญ่ไม่ว่าจะเป็นสาธุชนเองแล้วก็อาสา
อืม
ค่ะ
สมัครเองโอ้โหปลื้มใจไปตามๆกันเพราะว่าเราทำสุดความสามารถสุดกำลังใจของพวกเราเพื่อบูชาธรรมหลวงปู่ครับ
ครับ
อือฮือ
อืมเพราะจริงๆแล้วเวลาที่เจ้าภาพแต่ละท่านเนี่ยท่านก็จุดประทีปอะไรต่างๆนะครับพร้อมๆกันเราในฐานะของผู้เตรียมงานเนาะ หรือว่าเป็นผู้ที่จัดเตรียมมาตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วเก็บงานไปด้วยเนี่ย
ค่ะ
บางทีเราก็ไม่ได้เป็นคนจุดเองหรอกแต่เราปลื้ม
ครับผม
เวลาที่งานมันสำเร็จนะ
อืม ค่ะ
เรามีรู้สึกว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นจากน้ำมือน้ำพักน้ำแรงน้ำใจอันร่วมแรงร่วมใจของพวกเราอะเนาะ
ค่ะ
ครับ
มันก็มีความปลื้มปิติ
และยิ่งเราได้มาดูทางสถานี GBN ล่ะคะความรู้สึกนี่คือผลงานของเรานะตั้งแต่แรกเริ่มเตรียมงานเก็บงานอะไรต่างๆเนี่ยความรู้สึกเรานะตอนนั้นมันปลื้มยังไงบ้างคะเมื่อสู่สายตาชาวโลกแล้วแล้วเรากลับมาย้อนมองดูอะค่ะ
อืม
ภาพที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องบอกว่ามัน เป็นความทรงจำที่งดงามใช่ไหมถ้าเราทำตอนนี้เราต้องทำให้เต็มที่ทำให้ดีที่สุดพอเรามองย้อนกลับไปเนี่ยโอ้โห
ครับ
ถ้าเราทำไม่เต็มที่เราจะโอ้เราบอกว่าเสียดายจังแต่ถ้าเราทำ
อืม
อืม
เต็มที่แล้วโอ้โหมองย้อนกลับไปนี่ภาพเรางดงามจังเลย พูดกี่ครั้งทำครั้งเดียวฮะแต่พูดอีกกี่ครั้งหลายล้านครั้งปลื้มไปทุกครั้ง
อืม
ปลื้มทุกครั้ง
ประทีปที่ท่านเจ้าภาพลูกหลานหลวงปู่จุดทุกอันแม้ไม่ได้จุดด้วยมือของอาสาสมัครเอง
อืม
แต่ทุกอันที่ท่านเจ้าภาพที่สาธุชนใช้จุดผ่านมืออาสาสมัครทุกอัน
อืม
อืม
ก็ต้องบอกว่าอย่างนี้ฮะ เวลาเรารับบุญไป เราจะได้เปรียบอย่างหนึ่ง <laughs> ก็ต้องเรียนอย่างเงี้ยเรารู้ไปด้วยบุญที่ทำนี้ <laughs> ขอมีส่วนในบุญกับผู้มีบุญ
อธิษฐานจิตไปก่อน
อืม
ทุกๆคน
โอ้สาธุสาธุนี่
โอ้โฮ เพราะฉะนั้น
เราคิดกันอย่างนี้กันนะ
คือ
มากันเป็นหมื่นเป็น
ฮะ ใช่ครับ
เขาเรียกว่า
แสน
เทคนิคของอาสาสมัคร
ค่ะ
ครับผม
ที่ไม่มีโอกาสได้ทำเองแต่ว่า
ใช่ครับ
มีโอกาสที่ได้อธิษฐานจิตก่อน
ค่ะ
ใช่ครับ
นะฮะและจริงๆแล้วเขาเรียกว่า อาสาสมัครจะมีอยู่ในจิตในใจเลยจากคำที่คุณครูไม่ใหญ่
ครับ
พร่ำสอนเรามาตั้งแต่เริ่มนี่นะครับว่าทุกอย่างก็คือมีอยู่3คำคือเนียบเฉียบแล้วก็เป๊ะ
ครับ
อยากขอขยายความตรง3คำนี้สักหน่อยว่าอยู่ในจิตในใจของอาสาสมัครอย่างไรแล้วก็ทำไมถึงงานทุกงานมันถึงได้เนียบแล้วมันเฉียบแล้วมันเป๊ะทุกงาน
เนี้ยบเฉียบเป๊ะ <chuckles> ค่ะ
ก็ทุกงานบุญหลวงพ่อเราก็เน้นย้ำว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย เป็นการแสดงออกว่า ชาวพุทธ มีความแข็งแกร่งมีความสมัครสมานสามัคคีกันแค่ไหน สิ่งที่พวกเราทำในแต่ละครั้งดังนั้นเนี่ยต้องมีความเนียบเฉียบเป๊ะไม่ว่าจะเป็นการวางโคม
ครับ อืม
การมาร์กจุดถ้าไม่เป๊ะ ไม่เนียบเฉียบบางท่านบอกว่าโอ้โหทำไมดู เข่งจังเลยจริงๆไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะสิ่งที่เราทำเราทำเพื่อบูชาบุคคลที่ควรบูชา
<laughs> อืม
และบูชาบุคคลที่ไม่ธรรมดานะฮะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือพระเดชพระคุณหลวงปู่หรือมหาปูชนียาจารย์ สิ่งที่พวกเราทำนี่ยิ่งใหญ่
อืม
ยิ่งใหญ่มากๆเพราะท่านทำ สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นดังนั้นเราบูชาบุคคลที่ยิ่งใหญ่เราต้องทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่คือต้องทำให้เนียบ
ครับ
ทำให้เฉียบทำให้เป๊ะและที่สำคัญทำแล้วต้องปลื้ม
ครับ ครับ
หลวงพ่อท่านก็เน้นย้ำว่าเราต้องปลื้มถ้าไม่ปลื้มก็คือขาดทุนใช่ไหมฮ
ใช
อืม
ะไม่งั้นขาดทุนเลยฮะดังนั้นสิ่งที่อาสาสมัครทำก็คือทำด้วยความเต็มใจพอเราเต็มใจทำต่อให้แก้กี่ครั้ง
่
<laughs> ก็ต้องบอกว่าเรียนอย่างนี้นะก็มีแก้หลายครั้งนะทุกงานบุญเพราะว่าเพื่อให้ภาพที่สมบูรณ์แบบ
ค่ะ
เพื่อให้งานของพระศาสนาเป็นไปด้วยความระบบระเบียบเรียบร้อยเพื่อความสวยงาม แม้จะแก้กี่ครั้งเราก็พร้อมที่จะแก้พร้อมที่จะปรับเพื่อให้ภาพนั้นงดงามสง่างามสมกับที่เราได้เกิดมาเป็นชาวพุทธพบพระพุทธศาสนา
อืม
อืม
ดังนั้นทุกครั้งที่รับงานบุญไปแม้ว่าจะเหนื่อยหนักแค่ไหน ต้องบอกว่าหยาดเหงื่อที่หลังต่างกันเป็นบุญฮะก็เป็นบุญ
ค่ะ
อืม
ปลื้มๆเป็นเหงื่อใสๆครับเหงื่อเย็นครับ
อืม ค่ะ
ครับ
หลายคนหลายท่านฮะรับบุญไปก็ปลื้มไปแม้ศรัทธาสาธุชนที่มาร่วมงานเมื่อเห็นภาพอย่างนี้แล้ว น้ำตาเย็นก็ไหลครับ
อืม
อืม
เราทำอย่างนี้เราจัดงานบุญเพื่อให้สาธุชนนี่
ปลื้ม
จัดงานบุญเพื่อให้ปลื้มเพื่อให้เขาเข้าถึงธรรมได้สะดวก
ค่ะ อืม
เวลาเขามา วัดแล้วเห็นความเป็นระบบระเบียบเรียบร้อยใจของเขาก็พร้อมพอเขา นั่งธรรมะพอหลวงพ่อมาให้ธรรมะเขาก็พร้อมรองรับธรรมะจากหลวงพ่อแล้วเขาได้ฟังธรรมะนั้นเขาก็ปฏิบัติสะดวกบรรลุได้ไว เราอาสาสมัครผู้อยู่เบื้องหลัง เมื่อเขาเข้าถึงธรรมบรรลุธรรม ปฏิบัติธรรมตามหลวงพ่อแล้วเขาเข้าถึงความสุขภายในเรามีส่วนในบุญนั้นด้วย
อืม
พูดแล้วก็โอ้โหปลื้มอก
สาธุ
สาธุ
ปลื้มใจครับอาจารย์ฮะ
ครับ
อืมค่ะ
ทีนี้มาถามถึงตัวคุณพีระพงษ์บ้างนะครับว่ามีโอกาสได้อยู่ใกล้ชิดกับพระอาจารย์ได้เห็นศีลาจารวัตรแล้วก็ได้เตรียมงานต่างๆให้กับพระอาจารย์ได้เดินธรรมยาตรา
ค่ะ
ตัวเองเคยได้เข้ามาสู่ร่มกาสาวพัสแล้วเป็นอย่างไร มีความปลื้มปิติในบุญในช่วงนั้นอย่างไรบ้าง
ก็เป็นบุญหนึ่งที่ปลื้มนะฮะเพราะว่าสักครั้งหนึ่งในชีวิตของลูกผู้ชายต้องบวชให้ได้
ค่ะ
เมื่อมีโครงการอบรมธรรมทายาทภาคฤดูร้อนฮะซึ่งผมเองก็มีโอกาสได้เข้าอบรมรุ่นที่40ครับ
ครับ
ก็เป็นรุ่นที่ต้องบอกว่า มาฝึกตนทนหิวบำเพ็ญตบะจริงๆช่วงนั้นก็คิดว่าเอ๊ะเราจะมา บวชได้ไหมเพราะว่าการที่จะมาบวชธรรมทายาทที่วัดพระธรรมกายได้นั้นต้องบอกว่ามีกำลังใจที่เข้มแข็งจริงๆนะฮะเพราะว่าต้องตัดขาดจากโลกภายนอก
ค่ะ
ก็คือวางโทรศัพท์ <laughs> วางทุกอย่างทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่ง
ค่ะ
มุ่งตรงสู่หนทางพระนิพพานก็คือฝึกตัวต้อง รักษาศีลแปด มีเวลารักษาศีลแปด 2-3 สัปดาห์ก่อนที่จะได้ บวชเป็นพระภิกษุพอ รักษาศีลแปดได้แล้วพร้อมแล้วที่จะบวชเมื่อวันขอขมาลาบวชเนี่ยโหต้องบอกว่าหลายคนหลายท่านครับอาจารย์ครับน้ำตาเย็นๆน้ำตาใสๆตอนขอขมาคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองเป็นน้ำตาแห่งความภาคภูมิใจว่าสักครั้งหนึ่งในชีวิตของลูกผู้ชายต้องได้บวชแทนคุณบิดามารดาสิ่งนี้ก็เลยทำให้ว่าโอประทับใจมากๆพอบวชแล้ว ก็มีความสุขในเพศสมณะ ได้มีโอกาสประพฤติปฏิบัติธรรมมากยิ่งขึ้น ได้เรียนรู้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาได้เข้าใจ สิ่งที่พระท่าน ดำเนินกิจวัตรกิจกรรม ต้องมีปริยัติปฏิบัติปฏิเวทก็มีโอกาสได้ศึกษาฮะพอมาเข้าโครงการแล้วเราได้ศึกษาเราได้อบรม เราได้ฝึกตนพระอาจารย์ท่านก็เน้นย้ำเสมอว่าเรากราบตัวเองได้แล้วหรือยัง ท่านก็เน้นย้ำอย่างนี้นะฮะถ้าเรายังกราบตัวเองไม่ได้
ค่ะ
แล้วจะให้คนอื่นกราบเราได้แล้วหรือยังดังนั้นคำนี้ก็คือเป็นตัวที่กระตุ้นเป็นแรงผลักดันให้พระธรรมทายาทที่มาเข้ารับการอบรมที่วัดมีความตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมเพื่อฝึกตนทนหิวบำเพ็ญตบะได้อย่างเต็มที่ให้สมกับที่ญาติโยมกราบไหว้ถวายภัตตาหารปานะแด่พระธรรมยาตราแด่พระธรรมทายาทสิ่งนี้นี่แหละครับทำให้ พระทุกรูปที่เข้าโครงการแล้วก็ตัวผมเองเนี่ยตระหนักว่าเราต้องทำตนให้เป็นพระแท้ ตามคำของหลวงพ่อตามคำของครูบาอาจารย์ครับแล้วก็พอจบโครงการก็มีการเดินธรรมยาตราด้วย
อืม ค่ะ
โอ้
ซึ่งปีที่ผมบวชนะ
นี
ต้องไปเดิน่ที่รู้สึกว่าไปเดินที่จังหวัดทางภาคเหนือครับอาจารย์
ค่ะ
จังหวัดนั้นต้องบอกว่ามีชาวดอยครับ ออกมาถวายการต้อนรับมาโปรยดอกไม้เขาแต่งชุดชาวดอยมาต้อนรับเลยนะก็นำความปลื้มใจมาสู่พระธรรมทายาทที่ไปเดินธรรมยาตราในครั้งนั้นชาวบ้านก็ปลื้มใจไม่เคยเจอพระเยอะอย่างนี้
อืม ค่ะ
โยมปลื้มพระพระก็ปลื้มโยมตกเย็นมาก็มาพร้อมใจกันสวดมนต์นั่งสมาธิกับชาวบ้านจุดประทีปอีก
อืม ค่ะ
ภาพบรรยากาศอย่างนี้เป็นภาพที่พูดกี่ครั้งก็นำความปลื้มใจมาสู่ตัวผมเองนะฮะแล้วก็เอาบุญมาฝากคุณสายใจแล้วก็อาจารย์วีระด้วยนะครับ
อืม ค่ะนี่ก็เป็นความปลื้มปิติใจนะคะดังนั้นนะคะธรรมยาตราที่ใกล้จะถึงปีใหม่ก็อย่าลืมมากันเยอะๆนะคะถามต่อเลยค่ะนอกจากมีการรับบุญนะคะไม่ว่าจะเป็นอาสาสมัครในประเทศไทยแล้วค่ะเห็นบอกว่าไปต่างแดนด้วยไปประเทศไหนคะและบรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ช่วงที่ผ่านมานะช่วงเมษาพฤษภามิถุนาที่ผ่านมาของปีนี้ก็ได้มีโอกาสไปรับบุญที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับ
ค่ะ อืม
โอ้
ก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ มีการถวายดวงแก้วดวงตะวันแห่งเกาหลีนะครับ
ค่ะ
ที่หลวงพ่อท่านเมตตามอบถวายไปที่วัดภาวนาคยองจูซึ่งต้องบอกว่าบรรยากาศในช่วงนั้นนะครับเป็นด้วยความเบิกบานใจเนี่ยผู้มีบุญชาวเกาหลีเมื่อทราบว่าจะได้มีดวงแก้วดวงตะวันแห่งเกาหลีเดินทางมาที่วัดภาวนาคยองจู
อืม
เกิดความดีอกดีใจนะครับเมื่อหลวงพ่อมอบถวายไปแล้ว ก็พร้อมใจการประกอบพิธีบุญใหญ่ครับ ถวายการต้อนรับ คณะสงฆ์จากทั้งเกาหลีเองแล้วก็จากประเทศไทยเองแล้วก็ได้บุญสมโภชดวงแก้วดวงตะวันแห่งเกาหลีด้วยครับ
อืม ครับ
ค่ะ
ซึ่งบรรยากาศในตอนนั้นต้องบอกว่าที่เกาหลีนะครับ มีพี่น้องชาวไทยในเกาหลีที่ไปทำงานที่ต่างแดน
มากไหมครับ
โอ้โหหลายหมื่นคนครับอาจารย์ที่อ้ยู่ในประเทศเกาหลีนะครับแต่มาร่วม
โอ ค่ะ
อา
งานวันนั้นต้องบอกว่าวัดภาวนาคยองจูแม้มีเนื้อที่กว้างขวางแค่ไหน
ค่ะ
ครับ
ก็หนาแน่นไปด้วยผู้มีบุญ
อื
ที่พร้อมใจกัน
อืม
ม
มาสั่งสมบุญสมโภชดวงแก้วดวงตะวันแห่งเกาหลีครับ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งบรรยากาศในวันนั้นได้รับความเมตตาจากท่านพระครูวิบูลย์นิติธรรมผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระธรรมกายพร้อมด้วยหลวงตาปุญญสันโต
ครับ โอ
เมต้ตามาร่วมงานในครั้งนั้นฮะ
ค่ะ
คณะสงฆ์ทั้งของฝั่งไทยและก็เกาหลีพร้อมเพรียงกัน
ครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ศรัทธาสาธุชนชาวไทยในเกาหลีก็ไม่น้อยหน้าฮะมา
อืม
อืม
พร้อมเพรียงกันมาปฏิบัติธรรมสวดมนต์นั่งสมาธิสมโภชดวงตะวันแห่งเกาหลีไปพร้อมๆกันครับ แล้วก็ที่สำคัญในช่วงนั้นนะครับเป็นช่วงของสัปดาห์วิสาขะต่อเนื่องเลยนะครับ
ครับครับ
ซึ่ง วัดภาวนาคยองจูร่วมกับวัดภาวนาโซประเทศเกาหลีใต้ก็เป็นส่วนหนึ่งในงานเทศกาลเดินโคมดอกบัว
ค่ะ
โอ้ใช่
ซึ่งนำโดยท่านพระครูสิทธิรัตนวิเทศ
ครับ
เจ้าวาดวัดภาวนาโซ พระครูสังฆพานวิมลเจ้าวาดวัด ภาวนาคยองจูสองวัดพร้อมเพรียงกันฮะ
อืม ครับ
จัดงานร่วมขบวนอัญเชิญองค์พระประธานท่ามกลางใจกลางกรุงโซล
อืม โอ
โอ้โห
ค่ะ
้
ต้องบอกว่าอย่างนี้ครับได้รับความสนใจจาก
อืม
ครับ
ชาวเกาหลีแล้วก็นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชมงานเพราะว่าขบวนของหมู่คณะต้องบอกว่าสองวัดนี้เป็นตัวแทนของประเทศไทยนะ
อืม
ในแต่ละขบวนก็จะมีจากต่างประเทศนะฮะมีทั้งของเกาหลีเมียนมากัมพูชาแล้วก็อินโดนีเซียแล้วก็จาก
ครับ
ทางประเทศแถบยุโรปก็มาร่วมงานนะฮะแล้วก็
ค่ะ
ครับ
ประเทศไทยก็มีวัดภาวนาโซและวัดภาวนาคยองจูสองวัดนี้นะฮะ
อืม
เป็นที่จับตามองเพราะว่าความสงบเสงี่ยมสง่างามของพระอาจารย์ที่ท่านเดินนำขบวนพร้อมด้วยผู้มีบุญ
อืม ครับ
ชาวไทยที่ไปร่วมบุญนะฮะจากประเทศไทยก็มีจากที่อยู่ในเกาหลีก็มาพร้อมใจกันเดินขบวนสวมใส่ชุดวาสกอุบาสิกาชุดขาวๆ
โอ้
ถือโคมดอกบัวเดินเป็นแถวเป็นแนวโอ้โหต้องว่าภาพนั้นแม้บรรยากาศจะสนุกสนานแต่ความสงบเสงี่ยมสง่างามของคณะสงฆ์ความสง่างามของผู้มีบุญที่ไปพร้อมใจกันเดินขบวนในวันนั้นสะดุดตาดึงดูดตาดึงดูดใจให้นักท่องเที่ยวแล้วก็ชาวเกาหลีได้ตะลึงไปพร้อมๆกัน
อืม ครับ
อ
โอ้
นี่คือภาพบรรยากาศที่ผมได้ไปสัมผัสมาใน
ืม ค่ะ
อืม
ช่วงของการไปรับบุญที่ประเทศเกาหลีใต้ที่ผ่านมาครับ
อืม ค่ะ
กี่เดือนนะครับที่ไปอยู่ 3
3เดือนครับ
3 เดือน
เดือนโอ้
ครับผม
โอ้โฮก็ยังจดจำได้แม่นเลยอะนะคะ
ปลื้มเลยนะครับในช่วงเตรียมงานใช้เวลาเท่าไหร่แล้วก็
อยู่ในความทรงจำ
ในการที่ไปอยู่ที่นู่นเนี่ยนะครับนอกจากงานบุญใหญ่ทั้งสองงานนี้แล้วเนี่ยได้ทำอะไรอีกบ้างครับ
ก็ สำหรับอาสาสมัครนะฮะที่ไปรับบุญ จาก สำหรับอาสาสมัครที่ไปรับบุญต่างแดนนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ก็ต้องเตรียมความพร้อมแม้ภาษาเราอาจจะยังไม่แข็งแรงพอแต่เราก็สามารถต้องสื่อสารกับคนท้องถิ่นแล้วก็สื่อสารทำหน้าที่ต้อนรับปฏิสันถารญาติโยมคนไทยที่มาวัดที่นู่นด้วย
ครับ ครับ
ซึ่งก็ต้องบอกว่า วัดภาวนาคยองจูนี้นะฮะพร้อมต้อนรับญาติโยมสาธุชนตลอดเวลานะฮะ
ค่ะ
ซึ่งช่วงที่ผมไป3เดือนเนี่ยโยมมาทำบุญถวายจตุปัจจัยไทยธรรมถวายภัตตาหารเพลเนี่ยไม่ได้ขาดเลยนะฮะ
อ
โอ้
ซึ่งไปทำหน้าที่
ืม
สาธุ
ตอนนั้นคือต้องทำหน้าที่เนี่ยนำ ต้อนรับโยมแล้วก็ต้องพร้อม พาทำกิจกรรมคือกล่าวคำถวายภัตตาหารสังฆทานกล่าวคำอาราธนาศีลพร้อมใจกันปฏิบัติธรรมนี้ก็ต้องทำหน้าที่พิธีกรนะผมไปทำหน้าที่พิธีกร
โอ้โห
<laughs> แล้วก็พอ วันไหนโยมไม่มาก็ทำหน้าที่พ่อครัว
อื
<laughs> ทำหน้าที่พ่อครัวด้วยฮะแล้วก็เป็นช่วงกิจกรรมหนึ่งนะฮะที่ทางวัดภาวนาขยองจูเองได้รับบุญใหญ่จากทางมหาเถรสมาคม
ม
นั่นก็คือ ได้รับเป็นเจ้าภาพในการจัดงานประชุมสหภาพพระธรรมทูตไทยในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งเป็นการรวมพระมหาเถระผู้ใหญ่
โอ้โห
ค่ะ
จากหลายๆประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มาประชุมพร้อมกันที่วัดภาวนาขยองจู
โอ้
ซึ่งงานนั้นฮะพระเดชพระคุณพระพรหมเสนาบดีท่านเป็นรองประธานกำกับสหภาพพระธรรมทูตไทยไปต่างประเทศท่านก็เมตตาเป็นประธานสงฆ์มาประชุมคณะสงฆ์รวมสงฆ์กันที่วัดภาวนาขยองจู
อืม
บรรยากาศในครั้งนั้นต้องบอกว่าเป็นความสมัครสมานสามัคคีของคณะสงฆ์ซึ่ง ต้องบอกว่าหมู่คณะของพวกเราได้มีโอกาสให้ถวายการต้อนรับพระผู้ใหญ่ซึ่งในงานนั้นนะฮะ ปลื้มอกปลื้มใจเพราะว่านอกจากจะมีของมหาเถรสมาคมแล้วยังมีส่วนงานของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติก็มาร่วมงานด้วย
สาธุ
ก็ได้รับความชื่นชมจากพระมหาเถระจากทางเจ้าหน้าที่ว่าเราแม้วัดเราจะเป็นวัดที่เพิ่งเปิดใหม่
ค่ะ
ไม่พร้อมเท่าไหร่แต่เวลามีงานเราทำความพร้อมให้บังเกิดขึ้น
สาธุ
นี่สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ลูกหลวงพ่อทุกคนแม้ไปอยู่ต่างแดนฮะ
ค่ะ
อยู่ต่างแดนมีความไม่พร้อมในเรื่องของพื้นที่จำกัดบางอย่างแต่เมื่อได้รับมอบหมายจากหมู่คณะ จากคณะสงฆ์ก็ทำอย่างเต็มที่เต็มอกเต็มใจเมื่อทำอย่างนี้แล้วนะฮะก็ได้รับเสียงชื่นชมภาพออกมาก็เป็นที่น่าประทับใจของคณะสงฆ์และของหน่วยงานราชการครับ
ค่ะ อืม ค่ะสาธุสำเร็จเป็นอัศจรรย์ทุกงาน
สาธุโอ้โห ไป เกาหลีมานี่ผ่านมือหมอมาไหมฮะหรือว่า
ค่ะ <laughs> อันนั้นศัลยกรรม
<laughs> กลับมานี่ใบหน้าเดิมใช่ไหมครับ
ไว้หน้าเดิมครับ
หล่อเหมือนเดิมหล่อเหมือนเดิม <chuckles> ค่ะ
ช่วงท้ายนี้อยากให้พูดถึงว่าปีนี้เนี่ยครับกฐินวัดพระธรรมกายเองเนี่ยก็เพื่อที่จะสร้างอาคาร115 ปีคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาอาจารย์ของนกยูงซึ่งทุกท่านทราบดีนะครับว่าอาคารเหล่านี้เนี่ย คุณครูไม่ใหญ่หรือว่าผู้ใหญ่ใจดีนะครับและทุกท่านเนี่ยได้ร่วมกันทอดกฐินในครั้งนี้ก็เพื่อที่จะสร้างให้อาสาสมัครนะครับได้พักค้างอย่างเรียกว่ามีความสุขในฐานะของอาสาสมัครเองเนี่ยนะครับได้รับเสียงสะท้อนในความปลื้มปิติอย่างไรแล้วก็มีการเตรียมความพร้อมอะไรยังไงบ้างครับ
อาคารหลังนี้เมื่อบังเกิดขึ้นก็นำความปลื้มใจมาสู่พี่น้องอาสาสมัครเพราะว่า ทุกครั้ง เวลารับบุญ เตรียมงานถึงดึกดื่น 4 ทุ่ม เราก็ต้องกลับมาพักค้างที่พื้นที่ใต้สภา แต่เวลา ตี 3 ตี 4 ตี 2 ตี 3ทีมงานที่เป็นอาสาสมัครโภชนาการเขาก็จะตื่นขึ้นมาแพ็คข้าว
มาเตรียมงาน
อืม
พอเขาแพ็คข้าวก็ต้องมีการเปิดเพลงสร้างบรรยากาศ
ค่ะ
ดังนั้นอาสาสมัครที่นอนช่วง 4 ทุ่มถึงวันนี้ก็อาจจะพักผ่อนไม่เพียงพอ
ครับ
อืม
แต่ก็ไม่ว่ากันเพราะว่าเนื่องจากความ
เป้าหมายเดียวกัน
เรายังไม่มีสัดส่วนใช่ครับเรายังไม่มีสัดส่วนในของพื้นที่แต่เป้าหมายคือเพื่อที่จะต้อนรับผู้มีบุญ
<chuckles> ค่ะ
ครับ
ดังนั้น แม้ เขาตื่นมาตีสองตีสามแต่ทีมงานต้องตื่นตีสี่ทีมงานบางส่วนต้องตื่นตีสี่เพื่อมาเตรียมความพร้อมในการจัดงานบุญในตอนเช้าดังนั้นพอมีอาคารหลังนี้นะอาคาร115ปีคุณยายอาจารย์
ค่ะ
ที่หลวงพ่อท่านดำริให้มีขึ้น จึงเป็นความภาคภูมิใจว่าพวกเราจะได้มี ที่พักอาศัยเป็นสัดเป็นส่วน มีที่หลอมรวมใจก่อนที่จะรับบุญมีที่พร้อมใจกันสวดมนต์ปฏิบัติธรรมมีที่พักทำให้เราเวลารับบุญเสร็จได้พักผ่อนอย่างเต็มที่แล้วจะตื่นมาด้วยความสดใสเบิกบานพร้อมต้อนรับผู้มีบุญที่มาประพฤติปฏิบัติธรรมที่วัดพระธรรมกาย
อืม
ดังนั้นอาคารหลังนี้ ก็ต้องอนุโมทนาบุญขอบพระคุณพระเดชคุณหลวงพ่อผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ผู้มีบุญทั่วโลกนะครับที่สนับสนุนแม้อาคารหลังนี้จะทำให้น้องๆอาสาสมัครแต่ก็คิดว่าถวายเป็นพุทธบูชาบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์อานิสงส์ที่เกิดขึ้นจึงเผื่อแผ่มาถึงอาสาสมัครด้วยดังนั้นนะครับกราบขอบพระคุณ ทุกๆท่านที่ร่วมบุญสร้างอาคาร115ปีคุณยายอาจารย์หลังนี้ครับ
สุดยอดเลยค่ะคำถามสุดท้ายแล้วมารายการผู้ออกแบบชีวิตทั้งทีต่อไปค่ะมีความตั้งใจจะออกแบบชีวิตของตัวเองยังไงคะหรือฝากไปถึงคุณผู้ชมได้เลยนะคะทั่วโลกค่ะ
ก็เมื่อมารายการผู้ออกแบบชีวิตแล้วดังนั้นนะครับชีวิตของพวกเราทุกคนออกแบบได้ครับ อยากจะเป็นอะไรเรามาออกแบบชีวิตกันด้วยการมาฝึกตนฝึกตัว ด้วยการมาเป็นอาสาสมัครที่วัดพระธรรมกายด้วยการมาสร้างบารมีที่วัดพระธรรมกายเราจะได้ออกแบบเป้าหมายชีวิตของพวกเราว่าเราจะเป็นอะไร เราจะกลับไปพักกลางทางที่ดุสิตบุรีได้หรือไม่เมื่อกลับไปแล้วเราจะลงมาเกิดอีกครั้ง เราสามารถเลือกเกิดได้แล้วหรือยัง
อืม
และที่สำคัญเราจะได้ตามติดตามพระเดชคุณพ่อ และหมู่คณะไปจนถึงที่สุดธรรมได้หรือไม่ดังนั้นเรามาออกแบบชีวิตของพวกเรากันสิ่งนี้จึงอยากฝากพวกเราว่า ท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้านครับ ถ้าท่านอยากออกแบบชีวิตของท่าน มาสั่งสมบุญมาทำบุญของพวกเราให้ครบเต็มที่บารมี10ทัศของพวกเราครบแล้วหรือยังพร้อมแล้วหรือยังที่จะออกแบบชีวิตของพวกเราดังนั้นการมาทำหน้าที่อาสาสมัครที่วัดพระธรรมกายจึงเป็นการออกแบบชีวิตของพวกเราแม้ทุกท่านจะมาเป็นศรัทธาสาธุชนแต่ท่านคือเจ้าของบ้านเจ้าของวัดทุกท่านสามารถเป็นอาสาสมัครได้เจออะไรที่ไม่เรียบร้อยเจอเพชรพลอยเจอรองเท้าไม่เป็นระเบียบเจออะไรที่ไม่สะอาดเราสามารถช่วยกันได้ทุกคนทุกท่านสามารถเป็นอาสาสมัครได้เพราะทุกคนทุกท่านสามารถออกแบบชีวิตได้ครับก่อนจบ
อืม ค่ะ อืม
<laughs> ขอฝากโครงบทหนึ่งไว้ว่าเพราะโลกนี้มีอาสาสมัคร พุทธศาสตร์จึงรุ่งเรืองและสดใส อาสาสมัครสร้างงานให้เกรียงไกร ให้ยิ่งใหญ่สืบสานธรรมคู่โลกาขอบพระคุณครับ
สุดยอดเลยนะครับเรียกว่า
สุดยอดเลย
ปิดจบให้อย่างได้งดงามมากๆนะครับก็ต้องบอกว่าคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมอยู่นะครับอย่าให้ความไม่รู้หรือว่าความเข้าใจผิดนั้นมาบดบังในการสร้างบุญสร้างบารมีของตัวเอง
สวยงาม มาพิสูจน์เลย
นะครับ มาพิสูจน์ได้ตัวเอง
มาด้วยตนเองเลย
ด้วยตนเองของท่านนะครับก็จะได้มาเป็นเพชรที่เจียระไนแล้วอย่างคุณพีระพงษ์นะครับพันทองนะครับที่ได้มีความไม่เข้าใจมาก่อนในเบื้องต้นนะครับแต่ก็เข้ามาซึมซับแล้วก็มาศึกษามาเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับจนกระทั่งเรียกว่าเข้าใจในการสร้างบารมีแล้วก็อยู่เคียงบ่าเคียงไหล่กันในการที่จะสร้างบารมีไปจนถึงที่สุดแห่งธรรมได้นะครับแล้วก็เป็นเพชรที่เจียระไนอย่างงดงามในวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับเรื่องราวต่างๆนะครับหรืองานบุญต่างๆที่คุณพีระพงษ์ได้ไปทำมาเนี่ยนะครับต้องบอกว่าน่าปลื้มปิติทุกๆงานนะครับแล้วก็ข้อคิดต่างๆนะครับที่มีให้ก็ถือว่าเป็นต้นบุญต้นแบบต่อไปนะครับขอกราบขอบคุณนะครับคุณพีระพงษ์พันทองครับขอบคุณครับ
ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการผู้ออกแบบชีวิตในวันนี้นะคะ คุณผู้ชมก็อย่าลืมไปออกแบบชีวิตให้กับตัวคุณเองและคนรอบข้างที่คุณรักด้วยนะคะ เพราะว่าคุณคือสถาปนิกผู้ออกแบบชีวิตตัวจริงค่ะ เวลาของรายการหมดลงแล้วนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วีระสุภะดิฉันสายใจวลีแขกรับเชิญพร้อมทีมงาน ลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยากเป็นอะไรแล้วแต่ใจ ของเรา